เออ เออ พอลิลลี่ไลฟ์ก็ถามถึงผม พอผมไลฟ์ก็ถามถึงลิลลี่ แล้วต้องบอกอีกกี่รอบว่าเลิกจิ้นกันแล้วครับ แต่งานวันที่สิบสามเนี่ยคือมันเป็นงานที่แบบ จ้างตั้งแต่อยู่ในค่ายแล้ว ผมก็เลยต้องไปร่วมงานกับเขา ผมทิ้งงานไม่ได้ เข้าใจไหมว่างานคืองาน เราไปทำงานเราก็ได้ตังค์ถูกไหม ทุกคน เราไปทำงานเราก็ได้ตังค์ แต่เราเลิกจิ้นกันแล้ว เข้าใจไหม แล้วก็ไม่ต้องถามถึงอีกแล้ว เกรงใจความรู้สึกผมบ้าง เข้าใจไหม ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพ่อหรือว่ารุ่นแม่ของผมอะ หรือผมต้องให้คนมาพูดตามรุ่นน่ะ เหมือนเด็กสองขวบผมก็ต้องให้ ผมก็ต้องให้ให้น้องสาวผมที่อายุสองขวบไปพูดให้ฟังเหรอ เหมือนรุ่นรุ่นพ่อผมผมก็ต้องให้พ่อผมไปพูดให้ฟังงั้นเหรอ รุ่นผมผมก็ต้องพูดให้ผมไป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 ให้รุ่นผมพูดให้ฟังงั้นเหรอ ใช่ไหม เอ๊ะ มันยังไงวะ จัดจะวะบัวเลย